ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะคลิปนี้นะคะ Mommy Teenews นะคะมาแจ้งข่าวสารที่หลายๆคนถามมานะคะว่าประกันสังคมม สี่สิบ ที่สมัครไว้แล้วเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาเมื่อไหร่นะคะอันนี้เราก็มีข่าวอัปเดตมาให้ฟังนะคะคืบหน้าล่าสุดนะคะมาตรการเยียวยาประกันสังคมมาตรา สี่สิบ สำหรับผู้มีอาชีพอิสระตามมติครม.ที่จะให้การเยียวยาแรงงานนอกระบบหรืออาชีพอิสระ ที่อยู่ใน เก้า กลุ่มอาชีพ สิบสาม จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเป็นเงิน ห้าพัน บาท โดยมีเงื่อนไขคือจะต้องเข้าระบบประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ เสียก่อน ล่าสุดนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ นายสุชาติชมกลิ่นก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะกับเนชั่นทีวีโดยเปิดเผยถึงความจำเป็นที่จะต้องมาสมัครเข้าระบบประกันสังคมก่อนก็เพื่อยืนยันตัวถึงพื้นที่ที่ยังประกอบอาชีพอยู่นั่นเองเนื่องจากการเยียวยาครั้งนี้เฉพาะกลุ่มแรงงานที่ประกอบอาชีพใน สิบสาม จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดถึงจะได้นะคะโดยการสมัครเข้าสู่ระบบประกันสังคมเพื่อจะได้มีข้อมูลเช่นคนที่มีบ้านอยู่อุดรแต่มาขับรถในกทมก็ต้องสมัครที่กทมหรือทำงานในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มเราก็จะได้รู้นะคะว่าอยู่ในพื้นที่ไหนกันแน่ พร้อมกันนี้ได้แจ้งว่าการสมัครเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ จะสมบูรณ์ตามกฎหมายได้คือต้องชำระเงินซึ่งเป็นไปตามกฎหมายกำหนดต้องเสียค่าสมัครก่อนเพื่อให้เป็นผู้ประกันตนสมบูรณ์จึงขอให้ผู้ที่สมัครผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช อย่าลืมไปชำระเงินเพื่อไม่พลาดการรับสิทธิ์ด้วยนะคะ โดยขณะเดียวกันก็ได้อัปเดตความคืบหน้าของการจ่ายเงินเยียวยาแก่ผู้ประกันตนม สี่สิบ นับตั้งแต่เริ่มเปิดให้สมัครต้องตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ รวมแล้ว สองจุดแปด ล้านคน โดยแม้จะตัดยอดรายชื่อที่ได้รับเยียวยาแล้ว แต่ได้ขยายเวลาการชำระเงินที่เป็นผู้สมัครก็จะจะต้องไปจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเพื่อยืนยันการเป็นผู้ประกันตนออกไปนะคะ เพื่อให้มีผู้สมัครจะได้ไปจ่ายเงินได้ทันนะ ซึ่งเขาก็เดดไลน์ขยายไปจนถึง สอง สิงหาคม หกสี่ โดยทั้งนี้นะคะ นายสุชาติชมกลิ่นก็เปิดเผยถึงลำดับเวลาในการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนม สี่สิบ ว่าจะเริ่มต้นจากการที่สภาพัฒน์นะคะ จะประชุมร่วมกับคณะกรรมการกลั่นกรองนะคะ แล้วก็จะเสนอเรื่องนะคะเข้าไปครม.ในวันอังคารที่ สิบ สิงหาคม หกสี่ เมื่อผ่านการอนุมัติจากครม.ก็จะทำเรื่องส่งกรมบัญชีกลางนะคะ แล้วก็โอนมาให้กระทรวงแรงงานก่อนจะทำการจ่ายเงินผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน ซึ่งอันนี้ท่านคาดการณ์ว่านะคะจะเริ่มจ่ายได้ประมาณวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกสี่ เป็นต้นไปนะคะค่ะนี่ก็คือการคาดการณ์ของท่านนะคะ ซึ่งแน่นอนบางที ก็อาจจะมีแบบเคลื่อนไปบ้างนะคะ หากมีอะไรติดขัดนะ แต่ก็คร่าวๆว่าน่าจะประมาณช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก่อนหลัง ยี่สิบ สิงหาไม่นานแน่นอนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องย้ำคือใครที่เป็นฟรีแลนซ์ผู้ประกอบอาชีพอิสระแล้วสมัครประกันตัวม สี่สิบ ไปอย่าลืมนะคะ คุณต้องจ่ายเงินสมทบงวดแรกก่อน คุณถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าหากใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐก็คอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสนิวส์ ดอท คอม ด้วยค่ะค่ะ แล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะ จะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะ ที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะ เป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะ เพียงคอร์สละ เก้าสิบแปด บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ